อันเด็กๆนะครับตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้แล้วออกมาอย่างนี้นะ ดู นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับฝนตกนะครับไปนี่ครับเด็กๆจับแล้วนะครับแม่มา ไปเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วยืนไปเร็วพอแล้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 ว อะไรเอ่ย
แมงมาก
จ้า บรรยากาศที่หมู่บ้านนะคะบรรยากาศหมอกกำลังมานะครับเนี่ยทะเลหมอก หมู่บ้านผม นี่ หมอกกำลังมา อากาศดีมากนะครับดู เช้านี้บรรยากาศโคตรดี ชาวบ้านต่างก็ไปทำงานนะ นี่ก็จะเป็นลงชิงช้านะครับที่หมู่บ้านเรานะครับใครที่มาเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะมาขี่ที่นี่ได้เลยครับ นี่ จะมีสาวน้อยนะครับขี่ให้เราดูนะครับ นี่ ลูกสาวสุดที่รักของผมนะ นี่ครับทะเลหมอกกำลังขึ้นในหมู่บ้านของเรานะครับ ใครที่อยากมา เที่ยวก็ได้นะครับ นี่ ดอยม่อนลานนะครับหมู่บ้านอาบราชา หมู่บ้านของผมเองนะฮะ ถ่ายลงไป และนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ ไก่เอ้ยไก่เอ้ย อายุดีขี่เลยลูก ปุ๊บถอย ดังแล้ว
ไม่ขอนะกัน
เอาที่มือขาจับกล้องนี่เดี๋ยว
ใจเลย
ไปไม่ได้ดังแรง
ไอ้ลูกอยู่ดิ
จับนี่ กดไว้แล้ว มาเดี๋ยวพ่อจะจับให้นะครับ
เบาๆนะ
1 2 3เอาแรงกว่านี้ไหม
ไม่เอาแล้ว
1 2ปุ๊บถอยก่อน
ก็เล่นได้
พอ จ้า ก็เอาอีกครั้งหนึ่งปุ๊บถอยก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตูดจะหลุด
1 2 3
พวกเรานี่ไปถึงนู่นเลย
โอเค มาโปวะ
ไม่ใช่ขี่ด้วย
เหรอ
ทำได้แหละ
มา ที่นี่ก็เป็นอุทยานนะครับเรามาถึงที่สวนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปนะครับ นี่ก็ที่ฝังศพของพ่อนะครับ จอดรถไว้ที่นี่นะครับ
แจ๊บเข้าใส่
เราหลบฝนกันนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ไปเก็บไม่ได้นะครับซึ่งฝนตกมาเดี๋ยวหยุดรอให้ฝนหยุดก่อนนะครับเด็กกิน นะเด็กๆทุกคนนะครับผม นี่
อู้
โอ้โห เนี่ยตอนนี้ฝนตกนะฮะ
อายุสิ
สงสารเด็กๆนะครับ นี่ครับแมนเมาออกนะครับฝนตกผมจะดูแมนเมาดอยนะครับมันจะมี รูของมันนะครับ แมนเมานะครับเขาจะออกมาอย่างนี้นะ ดู ฝนตกอะ มันจะออกมาเยอะมากเลยนะครับดู เรากำลังรอให้ฝนหยุดนะครับแต่ตอนนี้ก็คือมีแมนเมาออกจากรูเยอะแยะเลยนะครับก็เราจะให้เด็กๆไปจับมาแล้วก็ให้เล่นนะครับ โอเคไปดูกันนะครับไปกันเลยไปกันเลยนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับฝนตกนะครับไป เอานะครับเดี๋ยวจะดูก่อน นะครับอยู่นี่ครับแมนเมาเยอะมากเลยนะครับดู แมนเมานะครับลงทุนนะครับ โอ้โห นี่ครับเด็ก นี่นะครับเด็กจับนะฝนตกหานาไป ฝนตกไปเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วยืนไปเร็วพอแล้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 ว
หยุดบินเลย
จับเลย นี่นะครับ อะไรเอ่ย
แมงเม่า
โอ้แมงเม่ากินได้ไหมคะ
กินได้
ได้ แม่แมงเม่านะครับ กินได้นะครับแต่ผู้ใหญ่ก็เล่นแล้ว นั่นแหละ ตอนนี้มาหลุมศพของพ่อกับแม่นะครับก็คือคนปู่ของเด็กเนี่ยนะครับ <laughs> มาเยอะแยะเลยนะครับ นี่เราก็จะถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ จะกลับบ้านนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเอวาคาบอยด้วยนะครับขอบคุณครับ สวัสดีค่ะ ใครที่ชอบเอวาคาบอยอย่าลืมกดติดตาม แล้วสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ